สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอคอนสารกำลังสิขึ้นเขาครับ ไปเพชรบูรณ์ เอ้า
มันมีอีกหลายอันเด้
เนี่ยนะ รัตนาพรทัวร์
เดี๋ยวเนาะน้องไปเอาอันไหน
ยังจี้รัตนาพรทัวร์อุ๋งอิ๋งออกรถทัวร์แต่ยามใด
เอากาโบ
<laughs> รัตนาพรทัวร์
มันเป็นน้ำนะซีตี้ขอไปดูก่อนได้ไหม
โอ้กระโดดน้ำไปตะมวนแต่
ว่าเอาเล่นไหม
ตอนนี้ฝนหน่อยลงมาหน่อยหนึ่งครับ มีแดดคือมีฝน แดดจัดแต่ว่ามีฝนครับ ฝนหน่อยหน่อยหนึ่งนาเรา น้ำผุดนาเรา ไป
เดี๋ยวจะเป็นเครือรีดมือนั่น
อ๋อ น้ำผุดนาเรา
อ๋อมันเป็นน้ำ
ใช้มันเป็นแบบไหนน้ำผุด
เนี่ยคือมันผุดขึ้นมาเอง
นี่บ่แต่มันคือบ่เห็นขึ้นมาหม่องใด
ย่างไปทางหุ่นปะ
ไปยังครับคุณ
ยังอ่อนเลย
โอ้มันสิดันขึ้นมาเลยแม่นบ่
เอาให้มันพูดจริงๆน้ำบักยางใสเลยที่ม้วนลงน้ำใสมาก
น้ำผุดนาเรา มันต้องลงเหรียญมันยังสิม่วนลมลื่นดีเนาะบรรยากาศ ต้นไม้หลาย แต่ว่าตอนนี้ฝนกำลังย่อยๆมันจะพุดขึ้นมาหม่องหันบ่น้ำผุด
อากาศร้อนแสดงว่าสงกรานต์ต้องคนเยอะแน่เลยเนาะเขาต้องมาเล่นน้ำ
น้ำผุด บ่คันเราไปอยู่หม้องหั้นมันจั่งสิหม้องทางใต้น้ำมันจั่งสิสัมผัสได้นะ
มันสิดันดึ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 นขึ้นมา อยู่บ้านหนูไม่มี
ทำขึ้นน้ำพุนี่
ไม่มีน้ำผุดมีแต่น้ำพุร้อนเลยไหม
ใช่ไหม
ใช่อยู่บ้านหนูน่ะ
มันร้อนบ่ มันร้อนอยู่บ่น้ำพุ
เชียงราย
บ่
สถานีต่อไปน้ำหนาว
สถานีต่อไป
น้ำผุดแล้วก็น้ำหนาว
น้ำหนาว
ตะกี้เขามาหาเขาอยู่นี่อันอันนี้เขาทำใหม่มันเลยแต่ก่อน
น้ำหนาวหนาวป่ะที่นี่
ยังไงจะสีหนาว
มันจะเป็นป่า
หนาวป่ะ
น้ำสวยมากเลยค่ะ
เป็นป่าเป็นผักกูดเป็นอะไร
พ่อจิตาบ่แม่นเขาเฮ็ดเอาบ่นี่ เครื่องเขามีอยู่นี่
อันนี้มีแต่ไหน
ฮะ
แต่แต่ก่อนมันบ่ได้กว้างแบบนี้มันเป็นธรรมชาติ
บ่มีเครื่องบ่แม่นเอาเครื่องเป่าเอาคือใน
อันนี้สูบสูบ
บ่
สูบ
เป่าเอาคือในสวนสาธารณะนั่นบ่
เออน้ำบุตรน้ำบอน
บ่
แบบใดเนาะแบบใด
มันจะมีน้ำบุตรทับลาวอันนี้หัวมันใหญ่กว่านี้แต่ว่ามันดีแค่
อันนี้เนี่ยเหมือน
อันนี้นาลาว
มันอืม
ฝั่งทางนู้นก็
อันนี้มา
เอาต่อไปสถานีต่อไปให้ไปไหน
จะเป็น
น้ำหนาว
น้ำหนาว น้ำผุดแล้วก็น้ำหนาว
น้ำหนาว หนาวหมองใหญ่
แล้วตอนนี้
เขามันอยู่ทั้งเขามันอยู่
ล่อง
แล้วตอนนี้
ทั้งเขาเด๋
ต้องล่อง โอตี
น้ำเริ่มเปียกเริ่มเปียกแล้ว
ไป รัตนพรทัวร์พุ่น
ตอนนี้คือน้ำตกแล้ว
รัตนคอตัว
ว่า
จ้า
รัตนพรทัวร์
เอาลูกโลก
เอ้า บักโด
เอา
โอแมน
อู้ตาเจ็บ
บักโดขอนแก่นบ่นี่
โอ้ยตา
โดคอนสาร
ตาหนู
<laughs> โดคอนสาร
มองเห็นไหมลูก
โดคอนสาร
มองเห็นไหม
เอ๊ะ
โอ้ไม่เห็นเลยตาบอด
เจ้าโดคอนสาร
บอดข้างนึง
อื มไหนอยู่บ่
โอ้ย เจ็บไหม
มันต้องเว้าภาษาอันนี้เด้ โดคอนสาร
ภาษาไหน
อันนี้ต้องภาษาอันเขมร
ภาษาค้อนสาร
เอ๊ะภาษาภาษา
ภาษาชัยภูมิบ่
มันต้องบอกภาษาทางนี้เด้
โอ้ ไป
ไป เดินทางต่อ
มามา
ฝนหย่อยลงมาหน่อยหนึ่งครับ ออกเดินทางต่อ
จักรยานมา
บรรยากาศดีอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ ฝนหย่อยลงมาแน่หน่อย ขึ้นเขาแล้วก็ ลงหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็ ยิงตรงไป ท่าพลครับ จากหล่มสักไปก็ บ่ไกลปานใดครับ ตาเนี่ยมาเห็นเลยบ่
ข้างนึงตาบ่ บ่เห็นเลย
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ มื้อนี้ ก่อนขึ้นเขาก็ แวะมาเบิ่งบ่อน้ำผุด น้ำผุดนาเลา อยู่ติดทางครับ ทางผ่านพอดี มื้อแลงครับ อย่าลืมอย่าพลาดบ้านอมกง ตำบลท่าพล อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ มีเสื่อมาจำหน่ายครับ เสื่อกับแก้ว แก้วเก็บอุณหภูมิ สิบเจ็ด กรกฎาคม ภาพยนตร์คายอ้อครับ ทุกโรงพร้อมกันทั่วประเทศ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ฝากพี่น้องติดตามในเด้อครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ เพจเป็นพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ อ่านทุกคอมเมนต์ครับ ฝากพี่น้องติดตาม ช่อง YouTube นำครับ ผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามได้เด้อครับ ผู้ติดตามยังบ่ทันหลายครับ ตอนนี้เพจ เพจแซงแล้วครับ มื้อแลงครับ มาม่วนนำกัน บ้านอมกง ตำบลท่าพล อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เดี๋ยวสิได้ข้ามเขา ข้ามเขาน้ำหนาวลงไปนี่ก็ฮอดแล้วครับ ประมาณร้อยโลครับ ร้อยหน่อยๆ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ